หนังสือเสียงมารานาธาองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาเถิด พระคัมภีร์คือพระสุรเสียงของพระเจ้าต่อพลไพร่ของพระองค์ จิตวิญญาณของเรามืดมนไปเพราะความเห็นแก่ตัว แต่ถ้าเราได้เห็นพระเยซูเพียงผู้เดียว ความเห็นแก่ตัวก็จะตายจากไป จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งคำพูดและการกระทำ แต่ถ้าเราอดทนต่อการทดสอบที่สำคัญยิ่ง พระฉายาของพระองค์ผู้เป็นเจ้านายก็จะสะท้อนออกมาให้เห็นในตัวเรา ถ้าความคิดแผนการและเป้าหมายของท่านทั้งหมดจดจ่ออยู่กับการสะสมสิ่งต่างๆของโลก ความกังวล การทุ่มเท และความสนใจของท่านทั้งหมดก็จะไปกับฝ่ายโลก สิ่งที่อยู่เบื้องบนก็จะหมดความน่าสนใจไป ใจของท่านจะอยู่กับทรัพย์สมบัติของตัวเอง ท่านจะไม่มีเวลาอุทิศให้กับการศึกษาพระคัมภีร์และการอธิษฐานอย่างจริงจัง เพื่อจะหลบเลี่ยงกับดักของซาตานได้ การยอมจำนนต่อหลักการของพระเจ้าน้อยที่สุดก็ยังทำให้เราติดกับดักของศัตรูได้ การคิดคำนึงและใคร่ครวญถึงคุณความดีของพระเจ้าจะปิดช่องทางต่างๆที่ซาตานเสนอแนะต่อเราได้ พระคำของพระเจ้าจะเป็นพลังอำนาจเมื่อเรานำมาปฏิบัติ โอ้พระองค์เจ้าใจข้าอัศจรรย์ราทึกนึกตรึกตร รองถึงหัตถกิจอันกระทำ ข้าเห็นดารา ทองนาภาไพศาลสาธานทั่วจักรวาลประกาศหัตถกิจทัน จิตข้าสรรเสริญพระองค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ ทรงฤทธิ์เกรียงไกร ทรงฤทธิ์เกรียงไกร จิตข้าสรรเสริญพระองค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ ทรงฤทธิ์เกรียงไกร ทรงฤทธิ์เกรียงไกร ตั้งแต่อดีตนิรันดร์กาล พระเจ้าและพระคริสต์ทรงทราบถึงการขบฏของซาตานและการล้มลงของมนุษย์ เนื่องด้วยอำนาจการหลอกลวงของผู้ล่วงละเมิดมาแล้วตั้งแต่แรกเริ่ม พระเจ้าไม่ทรงกำหนดให้บาปต้องเกิดขึ้น แต่พระองค์ทรงเห็นล่วงหน้าว่าบาปจะเกิดขึ้นและทรงหาทางออกเพื่อรับมือกับเหตุการณ์ฉุกเฉินอันเลวร้ายน่ากลัวนี้ พระองค์ทรงรักโลกนี้มาก จนกระทั่งพระองค์ทรงทำพันธสัญญาด้วยการประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ พระเยซูยังคงน่าจะประทับอยู่เคียงข้างพระบิดา พระองค์ยังคงน่าจะเก็บพระสิริของสวรรค์และความเคารพนับถือของทูตสวรรค์ไว้ แต่พระองค์ทรงเลือกที่จะมอบคทาคืนให้กับพระหัตถ์ของพระบิดา และทรงก้าวลงจากพระบัลลังก์ของจักรวาล เพื่อพระองค์จะทรงนำแสงสว่างไปให้ผู้ที่อยู่ในความมืดและประทานชีวิตแก่ผู้ที่กำลังพินาศ พระบุตรของท่านทรงประทานให้แด่โลกนี้ พระองค์ทรงไว้ อยากนักจากพันนานา ณกางเขนนั้น บาปของเราพระรับแบกไว้ โลหิตหลั่งไหล ทรงไว้เพื่อไถ่บาปเรา จิตข้าสรรเสริญพระองค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ ทรงฤทธิ์เกรียงไกร ทรงฤทธิ์เกรียงไกร จิตข้าสรรเสริญพระองค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ ทรงฤทธิ์เกรียงไกร ทรงฤทธิ์เกรียงไกร เสด็จกลับมา แตรสั่งดังสานันวันไหว รับฉันกลับบ้านชื่นบานเริงรื่นฤทัย ด้วยอภิวัน ฉันจะถวายให้แด่ท่าน สรรเสริญเยินยง พระองค์ผู้ทรงเกรียงไกร จิตข้าสรรเสริญพระองค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ ทรงฤทธิ์เกรียงไกร ทรงฤทธิ์เกรียงไกร จิตข้าสรรเสริญพระองค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ ทรงฤทธิ์เกรียงไกร ทรงฤทธิ์เกรียงไกร เอาล่ะครับให้เรามาอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราและช่วยให้เราเข้าใจในถ้อยคำของพระองค์นะครับ โอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้สถิตอยู่บนสวรรค์โปรดเพิ่มความเชื่อของข้าพระองค์ ทำให้ข้าพระองค์เข้าใจพระวจนะของพระองค์เพราะการเข้าถึงพระวจนะนำมาซึ่งแสงสว่างให้ข้าพระองค์ชื่นใจกับการสถิตอยู่ของพระองค์โปรดเติมจิตใจของข้าพระองค์ให้เต็มด้วยพระวิญญาณของพระองค์ และขอทรงเบิกตาข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์จากพระราชบัญญัติของพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน หนึ่งพฤศจิกายน การจองจำซาตานและทูตของมัน และพวกทูตสวรรค์ที่ไม่รักษาอำนาจครอบครองของตนเอง แต่ละทิ้งถิ่นฐานของตน พระองค์ก็ทรงจองจำไว้ด้วยโซ่อันไม่รู้จักสลายในที่มืดจนกว่าจะถึงเวลาพิพากษาในวันยิ่งใหญ่นั้น ยูดาห์ข้อหก สภาพของโลกเหมือนป่าที่ถูกทิ้งร้าง ซากปรักหักพังของเมืองและหมู่บ้านที่ถูกทำลายจากแผ่นดินไหว ก้อนหินขรุขระที่ถูกซัดขึ้นมาจากมหาสมุทรหรือแตกออกจากพื้นโลกต่างกระจัดกระจายอยู่ทั่วพื้นผิวโลก ต้นไม้ใหญ่ถูกถอนรากถอนโคนและกระจัดกระจายไปทั่วแผ่นดิน ที่นี่คือที่อยู่ของซาตานกับทูตชั่วร้ายของมันเป็นเวลาหนึ่งพันปี ที่นี่ซาตานจะถูกกักขังไว้ ให้ไปมาบนรอยแตกของพื้นผิวโลกที่ขรุขระไปทั่ว และได้เห็นผลลัพธ์จากการขบฏของมันต่อพระบัญญัติของพระเจ้า ตลอดเวลาหนึ่งพันปี ซาตานจะได้ชิมรสชาติจากผลของคำสาปแช่งซึ่งมันเป็นต้นเหตุ ถูกจำกัดให้อยู่ตามลำพังในโลก มันจะไม่มีสิทธิ์ไปทำความเสื่อมเสียในโลกอื่น เพื่อล่อลวงและรบกวนบรรดาผู้ที่ยังไม่ล้มลงในบาป ในช่วงเวลานี้ ซาตานต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส นับตั้งแต่วันที่มันล้มลงในบาป อุปนิสัยชั่วของมันถูกนำออกมาใช้อย่างไม่หยุดหย่อน แต่มันจะถูกริดรอนอำนาจและปล่อยให้ครุ่นคิดถึงการกระทำของตนตั้งแต่วันที่มันล้มลงในบาป และมองไปยังวันข้างหน้าด้วยความหวาดกลัวจนตัวสั่น ที่มันจะต้องทนทุกข์ทรมานจากสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายที่มันได้ทำไป และถูกลงโทษจากบาปที่มันเป็นต้นเหตุให้มนุษย์ทำข้าพเจ้าได้ยินเสียงโห่ร้องแห่งชัยชนะจากทูตสวรรค์และบรรดาธรรมิกชนที่ได้รับการไถ่แล้ว เสียงดังกังวานด้วยเครื่องดนตรีนับหมื่นชิ้น เพราะว่าพวกเขาจะไม่ต้องถูกซาตานรบกวนและล่อลวงอีกต่อไป และเพราะว่าพลเมืองจากโลกอื่นก็รอดพ้นจากซาตานและการล่อลวงของมันเช่นกัน สำหรับประชากรของพระเจ้า การจำจองซาตานจะนำมาซึ่งความยินดีและความเปรมปรี ผู้เผยพระวจนะกล่าวว่า เมื่อพระยาเวห์ประทานให้เจ้าได้หยุดพักจากความเจ็บปวด และความวุ่นวายของเจ้า และจากงานหนักซึ่งเจ้าถูกบังคับให้ทำ เจ้าจะยกคำเย้ยหยันนี้กล่าวกับพระราชาของบาบิโลนว่า เออผู้บีบบังคับสงบไปอย่างไรหนอ ความเกรี้ยวกราดของเขาก็สงบไปด้วยหนอ พระยาเวห์ทรงหักไม้พลองของคนอธรรม คทาของผู้ครอบครอง ซึ่งตีชนชาติทั้งหลายด้วยความพิโรธ ด้วยการตีอย่างไม่หยุดยั้ง ซึ่งครอบครองประชาชาติด้วยความโกรธ ด้วยการข่มเหงอย่างไม่รามือ อิสยาห์บทที่สิบสี่ข้อสามถึงข้อหก เอาล่ะครับให้เรามาอธิษฐานร่วมกันนะครับ โอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้สถิตอยู่บนสวรรค์ ขอบคุณสำหรับพระคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดได้ทรงรับเอาภาระของเราไปทรงประทานสันติสุขและการหยุดพัก พระองค์ได้ทรงรับการทดสอบ และได้พิสูจน์ให้ผู้เชื่อเห็นว่าเมื่อเรามอบการถูกทดลองให้พระองค์เราจะได้การปลอบโยน เมื่อมอบความโศกเศร้า เราได้ความรักของพระองค์ เมื่อเรามอบบาดแผลเราก็จะได้การรักษาจากพระองค์ เมื่อมอบความอ่อนแอเราจะได้กำลังจากพระองค์ เมื่อเรามอบความว่างเปล่าเราจะได้ครบบริบูรณ์ และไม่เคยมีผู้ใดเลยที่ต้องผิดหวังไม่มีเลยโอ้พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เป็นศิลาที่ถูกทดสอบของพวกเรา ข้าพระองค์จะเข้ามาหาพระองค์ทุกเวลาทุกนาที เมื่อได้อยู่ต่อพระพักตร์พระองค์ข้าก็อยู่เหนือความเจ็บปวด ดังบทเพลงสดุดีที่เขียนไว้ว่าเมื่อจิตใจของข้าพระองค์อ่อนระอาไปขอทรงนำข้าพระองค์มาถึงศิลาที่สูงกว่าข้าพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เรามีข่าวจะบอกกล่าวแก่ชาวโลกาให้กลับใจเข้าหาทางความดี เป็นเรื่องแห่งความจริงและปราณีเป็นเรื่องแห่งความสุขเลิศล้ำเป็นเรื่องแห่งความสุขเลิศล้ำราตรีมืดจะกลายเป็นอารุณใหม่แล้วแจ่มใสดังดวงสุรีสี เมื่อพระคริสต์เสด็จมาครองโลกนี้ด้วยรักและปราณีนิรันดร์ เรามีเพลงจะบรรเลงแก่ชาวโลกาให้กลับใจเข้ามาหาพระเจ้า เป็นเพลงซึ่งนำชัยชนะ มารและนำให้พ้นอันตรายและนำให้พ้นอันตราย ราตรีมืดจะกลายเป็นอารุณ ใหม่แล้วแจ่มใสดังดวงสุรีสี เมื่อพระคริสต์เสด็จมาครองโลกนี้ด้วยรักและปราณีนิรันดร์เรามีพระคริสต์จะบอกแก่ชาวโลกนี้ผู้เคยมีความทุกข์ยากมากมาย ซึ่งบอกความจริงแก่คนทั้งหลายและได้ชีวิตโดยพระองค์และได้ชีวิตโดยพระองค์ ราตรีมืดจะกลายเป็นอารุณ ใหม่แล้วแจ่มใสดังดวงสุรีสี เมื่อพระคริสต์เสด็จมาครองโลกนี้ด้วยรักและปราณีนิรันดร์